สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับเป็นการเคลื่อนของแม่เหล็ก ขั้วโลกเหนือนะครับขั้วเหนือนะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้า องศานะครับในเดือนที่ผ่านมาถึงเดือนณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ จาก ปริมาณอยู่ที่ สี่จุดเก้า ไมล์นะฮะระยะทางนะครับเมื่อเดือนที่แล้วอยู่ที่ ห้าจุดสี่เจ็ด ไมล์นะครับเดือนที่แล้วอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด องศานะครับส่วนในเดือนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้าศูนย์ จากคาดคาดการกรกฎานี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ สี่ เอ่อ สามสิบหกจุดเก้าห้า นะฮะฉะนั้นจากการคาดการณ์บอกว่ามีส่วนของการเดินทางลดลงนะครับ ในการเคลื่อนตัวลดลง ก็ใกล้ขึ้นมาทุกทีนะครับ สี่สิบ องศา ฉะนั้นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นต่างๆเราผนวดออกมาให้เห็นในวันนี้ว่าเกิดจาก การเคลื่อนของขั้วเหนือนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการ ระเบิดของดวงอาทิตย์นะครับที่พวยพุ่ง ด้วยคลื่น ซี เอ็ม อี นะครับคือ Coronal Mass Ejection ก็คือมวลของ Coronal ที่พุ่งมายังโลกของเราอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่คือสนามแม่เหล็กโลกที่เราได้ชมกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพายุที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่คือพายุไต้ฝุ่นอินฟานะครับที่จะ เข้าประเทศจีนนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า ในส่วนของปักกิ่ง กรุง ปักกิ่งนะครับจะโดนขนาดไหนนะครับนี่คือลักษณะของพายุที่เคลื่อนเข้าประเทศจีนอีกลูกหนึ่งนะครับ ฉะนั้นประเทศจีนช่วงนี้จะโดนหนักนะครับซึ่งจากการรายงานเอ่อเกี่ยวกับฟ้าฝนนะครับน้ำท่วมต่างๆนะครับในโซนยุโรปเยอรมัน ก็น่าจะตกผู้เสียชีวิตอยู่ถึงสองร้อยรายนะครับส่วนจีนบอกว่าสามสิบสามรายแต่โดยข้อเท็จจริงนะครับจาก ที่รายงานมาภายในวงในก็อยู่ หกพันสามร้อย รายนะครับที่เสียชีวิตไม่รู้จะจริงเท็จอย่างไรเพราะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงจากทางการรัฐ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภูมิอากาศนะครับนี่คือเอ่อน้ำท่วมที่ซาอุดิอาระเบียนะครับที่ เป็นทะเลสาบนะครับที่แอลกอร์นะครับก็ลองดูว่าเอ่อเมืองร้อนนี่นะครับคือการสร้างทะเลสาบขึ้นมาใหม่ในโซนของประเทศซาอุดิอาระเบียก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละเมืองนะครับของประเทศซาอุดิอาระเบียว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับในพื้นที่ต่างๆของมีในตาอีฟ แล้วก็เมืองเจซานนะฮะเดี๋ยวเราชมภาพเหตุการณ์กันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเราจำแนกเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับโลกเราก็จากคลื่นมาจากดวงอาทิตย์ส่วนหนึ่งแล้วก็ ขั้วเหนือเคลื่อนที่นะครับแล้วก็เกิดภายในโลกก็มีการจริงๆเกิดจากมนุษย์นะครับก็คือมีการ ทำให้การกักเก็บน้ำหรือ ทำให้ เกิด การหนักขึ้นของ โลกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของขั้วโลก เหนือที่เร็วขึ้นนะครับอันนี้คือที่ตาอิฟนะครับของซาอุดิอาระเบียเราก็ลองวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับในส่วนของภายนอกภายในโลกที่กระทำต่อโลกในปัจจุบันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นนะครับไม่ว่าในเรื่องของพายุต่างๆน้ำท่วมนะครับดินสไลด์นะครับ ภูเขาไฟปะทุ นะฮะแล้วก็ในเรื่องของลมพายุต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้จริงๆจีนก็จะโดนหนักมากกว่าเพื่อนนะครับ ในเรื่องของภัยธรรมชาติทางน้ำนะฮะเพราะว่าจริงๆประเทศดังกล่าวก็ต้องการน้ำถึงสร้างเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้มีน้ำหนักกด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็เคยค้านกันนะครับว่าจะทำให้เกิดการสูญเสียสมดุลของโลก นะครับแต่เขาก็ไม่ฟังก็มุ่งหน้าที่จะเดินเกม การสร้างเขื่อนอย่างเดียวนะครับ ก็ ลองวิเคราะห์กันดูนะฮะเพราะว่าจริงๆข้อมูลต่างๆมันก็ออกมาจากสื่อต่างๆในทางโซเชียล นะฮะนี่คือภาพเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับเราไม่ได้เอาสร้างขึ้นมานะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้โลกเราเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดนี้แล้ว
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
นี่นะครับคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไดแนนซ์ของเบลเยียมนะฮะที่เกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงในชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเบลเยียม ก็ชมวิเคราะห์กันดูนะครับว่าภูมิภาคของในโซนยุโรปนะครับตรงบริเวณนี้ก็จะโดนด้วยนะครับ ก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่คือน้ำท่วมครั้งใหญ่ในไนจีเรียนะฮะ เดี๋ยวเราชมภาพเหตุการณ์กันไปนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไนจีเรีย
But my fear now be say make my anyway. I hope I hope it it will extend to.
Ah, shit, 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 shit.
Oh, is it?
We're reaching our own now. See that blue car in our car park.
That one is gone as well.
ก็ลงมาทางแอฟริกาใต้นะครับประเทศแอฟริกาใต้นะครับหิมะปกคลุมถนนดีฮอปนะครับเวสเทิร์นแคปนะฮะ ทาง ตะวันตกนะครับ ก็มีสภาพอากาศที่หิมะตก มีความหนาวเย็นถึง ขนาดว่าติดลบ เก้า องศานะครับ นี่คือสภาพของแอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งจริงๆเป็นดินแดนที่ มีความแห้งแล้งนะครับ ปัจจุบันก็ปกคลุมไปด้วยหิมะอยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราชมภาพเหตุการณ์กันไปเรื่อยๆของ ประเทศแอฟริกาใต้กันนะครับ ในโซนตรงนี้ ว่าสภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราชมดูนะครับ นี่คือ เอ่อ สระน้ำนะครับที่เกิดเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะครับ ในโซนพื้นที่ดังกล่าว เราร่วมชมและก็วิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันในโลกใบนี้นะครับ นี่คือลบ เก้าจุดสาม องศาที่เกิดขึ้นที่แอฟริกาใต้ ก็เราชม ภาพบรรยากาศที่ได้ชมก็พร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะนำเสนอชั่วโมงต่อชั่วโมงให้ท่านได้รับชมกันในเวลาที่เขานำเสนอมา เราก็จะเอามาให้ท่านได้ชมต่อบางทีก็บางช่วงก็ไม่ได้ ทำ เพราะว่าจริงๆภาพเหตุการณ์ถ้าน้อยมากเราก็ปล่อยไปก่อน เราก็จะจับมารวบให้ท่านได้ชมเป็นเนื้อเรื่องเป็นพล็อตให้ท่านได้รับทราบกัน อันนี้เวลาถึง ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับในคลิปวิดีโอชุดช่วงนี้ ซึ่งจะอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศของโลกในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวเราชมในโซนของ แอฟริกาเสร็จเดี๋ยวเราจะมาชมของบ้านเราว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของยูเครนกันนะครับว่า ในบริเวณภูมิภาคทะเลดำนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับที่ยูเครน
Но он думал, что он прое... О, господи.
เหตุการณ์นี้เกิดที่แคนซัสของสหรัฐอเมริกานะครับที่แอลสเวิร์ธคันทรีนะฮะ ที่เกิดการระเบิดในทุ่งหญ้า นะครับ ว่าน่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติท่อก๊าซธรรมชาตินะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาดูที่สเปนนะครับ ไฟไหม้นะครับบน เนินเขาของเอล คาซิโลพาร์คนะครับในเมือง บูโกสนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เรามาชมที่คอสตาริกานะครับแม่น้ำหลายสายที่ ท่วมนะครับหลังจากฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำขังในแคนตันของทูเรบานะครับโตเรบา ก็มาดูของคอสตาริกานะครับ นี่คือสภาพน้ำท่วมในศูนย์การค้านะครับแห่ง แหล่งศูนย์การค้าใหญ่ของ คอสตาริกาเดี๋ยวเราชมภาพเหตุการณ์คอสตาริกากันไปเรื่อยๆนะครับว่าน้ำมวลน้ำเยอะขนาดไหน ชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะข้ามไปดูประเทศต่อไปกันนะครับ
Uy, hoy es peor, mae. Vea, ¿se acuerda la vez pasada?
Vea, se reventó aquella puerta.
No, la ponen están los papás. Vea el puesto policial, no es. Ah, la puta, aquí el río. El carrito lo arrinconó allá, güey. Mira cómo está aquí, ¿eh?
Ay, eso no va.
Ah. Vea. Ay, que se salió el río. El río de aquí.
Cosa, ¿ah?
Vea cómo trae los, las cosas de las casas, mae, vea. Vea, vea. Mae, levante la sombrilla un toque, para meterme la mano, para meter el teléfono.
Ya, esa chutita ahí.
Ya bien, ya, mae, qué pecado, mae.
Ya la otra allá.
Vea la otra casa, mae, vea, vea, vea. Vea qué pecado, mae, las casitas, mae. Vea, mae. Qué pecado, mae.
ก็มาดูที่ประเทศจีนกันนะครับ น้ำลดลงนะครับ อย่างเห็นได้ชัดในบริเวณพื้นที่ของจังหวัดเหอหนานนะครับ ก็อ้างว่ามีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบห้า ราย อันนี้คือเหอหนานเหมือนกันช่วงในช่วงของ น้ำท่วมหนักนะครับ ผู้คนก็ขึ้นไปอยู่ตามต้นไม้อย่างที่เราเห็นในภาพไปห้อยโหนอยู่ตามต้นไม้กันนะครับ เดี๋ยวเราชมภาพเหตุการณ์หลังจากน้ำท่วมที่เขามาเก็บสิ่งของกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับในประเทศจีนนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้กล่าวโทษเขาว่าเป็น ในเรื่องของ เอ่อว่าทำเขื่อนทำอะไรแต่จริงๆโดยเหตุการณ์จริงๆนะครับ ก็คือ เขาเก็บน้ำไว้เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะมีพายุ เอ่ออินฟา ที่จะเข้ามาอีกลูกหนึ่ง เราจะดูว่าจีนจะอยู่ในสภาพแบบไหนกันนะครับ ในภาพเหตุการณ์นี้เกิดที่ประเทศอินเดียนะครับ ภูมิภาคคอนการ นะครับ ที่เกิดพายุ ฝนอย่างหนักที่ตกลงมาในระยะเวลาสั้นๆที่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิต หกสิบเจ็ด รายในราช ในรัฐมหาราชตราในอินเดียตะวันตกนะครับ เราชมภาพอินเดียไปเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือสภาพมวลน้ำที่เกิดขึ้นใน แต่ละรัฐในภูมิภาคคอนการอย่างที่ ในจุดของการรายงานของสื่อต่างประเทศกันนะครับว่าเป็นแบบไหน ก็ดำรงตนด้วยความไม่ประมาทกันนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ไม่ว่าจะภัยธรรมชาติและก็ภัยเกี่ยวกับโรคร้าย นะครับที่เกิดขึ้นในโลกของเรานะครับ ซึ่งมีแต่แต่ละสายพันธุ์นี้ตอนนี้ก็มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วบางสายพันธุ์ก็จะไม่แสดงอาการมากนะครับไปแสดงอาการอีกทีก็ในช่วงที่เข้าปอดไปแล้วนะครับในเชื้อโควิด ในส่วนของภาพภัยธรรมชาตินะครับวิธีการป้องกัน ลักษณะไหนก็ลองท่านคิดดูนะครับจริงๆทุกบ้านควรที่จะมีเชือกนะครับเก็บไว้นะครับถ้าเกิดน้ำท่วมก็อาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่นที่ถูกน้ำพัดพาได้นะครับ ส่วนในส่วนของเรื่องอาหารก็ควรมีการกักเก็บ ไว้พอประมาณนะครับ ที่จะใช้ต่อยอดชีวิตให้ได้สักหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนก็ยังดีนะครับในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับที่จะ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจริงๆในสภาวะของจิตในเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่เอ่อเที่ยงนะครับ ที่มีอยู่ ไม่มีการเสื่อมสลายก็คือจิตดวงจิตของเรานะครับฉะนั้นเราควรที่จะทำอย่างไรนะครับในทางของพุทธศาสนาที่เคยพูดกันมาแล้วนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัตินะครับการน้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระธรรมคำสั่งสอนนะครับแล้วก็พระอริยสงฆ์ผู้ที่นำคำสั่งสอนนั้นมาสู่ยุคของเรานะครับ จาก สองพัน กว่าปีแล้วนะครับก็จะมีผู้ดำเนินมาให้เราได้รับรู้เกี่ยวกับการคำสั่งสอนต่างๆที่เกิดขึ้นในศาสนาพุทธนะครับก็น้อมด้วยการให้ทานนะครับมีศีลและก็มีองค์ภาวนานะครับที่สำคัญคือองค์ภาวนานะครับในการพิจารณาต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับให้เข้าใจท่องแท้แล้วก็ละไปในที่สุดนะครับ จริงๆมนุษย์เรามาในองค์ประกอบของ หกอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับก็คือ เอ่อมีนิสัยอยู่หกอย่างนะครับฉะนั้นไปละตรงนี้ได้ให้ได้นะครับก็คือรักโลภโกรธหลงนะครับศรัทธาและก็ พุทธจริตก็คือความฉลาดนะครับ บางคนก็ฉลาดที่จะเอาโกงเอาของคนอื่นนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปครับ